They say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone.
Ajcharaporn ครับหายเจ็บกลับมาแล้วครับ เปลี่ยนตัวครับไทย จะหลอก Ajcharaporn มาเสียจังหวะแล้วก็
กันถ้ามองจากทางฝั่งของ
ครับ รับแล้วบอลมัน
เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้รับและเข้ามือพรพันธ์แล้ว ดูครับ จังหวะขึ้นตีบอลของ Ajcharaporn เต็มๆเลยครับ
ครับ
หักข้อมือตีลูกนี้ฝังลงไปเลย
จะหลอกให้สวยๆเลยครับลูกนี้พรพันธ์ดูครับบอลแรกดีครับแล้วหลอกแบบนี้ครับบล็อกไม่มีเลยครับโอ้โหจับบอลเร็วหมดเลย
อัจฉริยะครับเสิร์ฟตัดเกมรุกอินโดนีเซียได้มีโอกาสได้ขึ้นตีอาครับยังขึ้นไม่ได้ครับศศิวพรพรพันธ์ยิงมาหัวเสาให้ Ajcharaporn อีกครั้งหนึ่งอินโดนีเซียยังตามเก็บมาได้ครับโดยมิริโยกู และราตรีครับขึ้นตีเข้าทางของศศิวพรครับพรพันธ์มาที่ Ajcharaporn อีกครั้งหนึ่ง มาตีเล่นทางลูกนี้ไกลไปหน่อยครับผู้เล่นของอินโดนีเซียพุ่งขึ้นงัดบอลลูกนี้ให้โด่งมาไม่ได้ครับ
ครับ นี่ครับจังหวะรับได้ครับศศิพรแล้วก็จ่ายมาให้ Ajcharaporn ตีลูกนี้ตีวางมานะครับไม่แรง
โดยเบนาริธา ศศิพรรับบอลแรกเยี่ยมครับพรพันธ์ให้ตีติดบล็อกออกครับ Ajcharaporn แรกกล้าตีก็ใส่บล็อกเลยนะครับ
ครับ นี่ครับ จังหวะบอลแรกมาดีครับลูกนี้แล้วก็ตีนี่ครับโดนบล็อกแล้วออกครับลูกนี้ จังหวะเข้ามาตีหัวเสาครับ Ajcharaporn
พรพันธ์ให้ศศิภพรติดบล็อกแต่ว่า Ajcharaporn ยังเอาขึ้นมาได้และให้ธนชาครับลุกจาก3 เมตรหลัง ยูริส อันเดอร์ไปให้ราตรีต้องแก้ไขครับ พรพันธ์เลือกให้ลุกจาก3 เมตรกลางแล้วโอ้โหหยอดแบบเหนือเหนือเลยครับจังหวะนี้สำหรับ Ajcharaporn Kongyot
ครับแล้วก็เป็นเวลานอกครับ
ลูกพุ่งดีฮะ ริโยกูรับมาได้แล้ว ไทยบล็อกได้ครับโอ้โหไม่หลงครับหัตถยากับ
ครับ
Ajcharaporn
ยืนรอบล็อกอยู่แล้วครับ ดูครับบีหลังลูกนี้ครับเมกาวตีเข้ามาตีข้างในเจอบล็อกของ Ajcharaporn ครับ แล้วก็น่าจะขอเวลานอกแล้วครับทางด้านของอินโดนีเซีย
ทิชยาเสิร์ฟศศิพร รับและบังคับข้อมือของนัทธนิชาได้เยี่ยมมากครับนี่ครับเซตบอลโค้งหลังไปให้แล้วเป็น Ajcharaporn นะครับ ทีบอลลูกนี้เป็นคะแนนให้กับทีมชาติไทย
ดูครับ จังหวะรับบอลแรกมาครับรับมาเข้าจุดเป๊ะเลยครับแล้วก็เลือกจ่ายมาด้านหลังแรกเป็นของไทยครับในเซตที่2
ยูริส รับบอลเสิร์ฟหลุดไปเองครับบอลเด้งเข้าตัวนะครับแต่ว่า
ครับ
รับแล้วมัน บอลกระเด็นไปไกลเลยครับ ครับที่เดิมครับราตรีรับมาได้ติชายิงกลับให้กับราตรี ณัฐพรงัดขึ้นมาแล้วก็เป็น Ajcharaporn ครับนี่เบี่ยงสุดๆเลยครับตีฉีกเข้าด้านในเลยครับ
ยอดเยี่ยมครับจังหวะนี้ของทีมชาติไทยครับ defense ได้ครับ เซตมาลูกนี้ ต่อบอลมาสวยครับเซตมาให้สวยครับนาทิชาแล้วเป็น Ajcharaporn โยกูครับเสิร์ฟ
คราวนี้มีโอกาสได้รุกแล้วครับ ว่าบอลพันให้ Ajcharaporn ขึ้นตีเต็มๆวงเลยครับคราวนี้
ครับ แรกสวยครับปิยนุชรับมาเข้าจุดเป๊ะเลยครับแล้ววนมาตีทับ X ครับ Ajcharaporn ครับมีช่องระหว่างบล็อกพอดีครับ
เสิร์ฟทีมที่ Ajcharaporn แล้วแทรกมาตีลูกนี้สวยครับโอ้โห ก็ถือว่าดักถูกแล้วนะครับอินโดนีเซียโดยเฉพาะโยล่ายูเรียนาครับแต่ว่ากดลูกนี้ไม่จมครับ
ครับ นี่มาตีบีแทรกนะครับลูกนี้
ครับ บอลรับบอลเสิร์ฟไม่ถึงกับเนี้ยต้องแก้ไขครับอินโดนีเซีย ยกมาให้จังหวะนี้ก็ต้องแก้ครับ Ajcharaporn โอ้แต่ว่ากลายเป็นแก้ไขดีครับ
ครับ แก้ไขไปแล้วเขาเล่นยากครับ เนี่ยพยายามจะช่วยกันเล่นครับฝั่งของอินโดนีเซีย ดูอีกทีครับยกมา หยอดใส่เนี่ยครับลูกนี้ช่วยกันเล่นแล้วเอาไม่ข้ามครับฝั่งของอินโดนีเซีย
เสิร์ฟหนักปีนุชรับมาให้กับพรพันธ์ได้เยี่ยมมากครับแก้กระยาตีติดบล็อกเป็นโอกาสของอินโดนีเซียอีกครั้งรุกจาก3 เมตรกลางโดยราตรีไทยเอาขึ้นไปโดยวิภาวีและมาคราวนี้ใส่มุมตรงครับเรียบร้อยครับ Ajcharaporn ใส่เต็มเหนียวฮะ
ครับ ตรงนี้ตีสวยครับ Ajcharaporn นะครับเซตมาให้มีช่องให้ตีเลยครับ จังหวะสุดท้ายครับสะบัดมามุมตรงเนี่ยครับ Ajcharaporn เสีย
เราวีรับบอลเสิร์ฟดีครับแล้วรุกจาก3 เมตรกลางโอ้โห Ajcharaporn ทีเข้าใส่บล็อกของอินโดนีเซียแต่เขากดไม่จมครับ
ครับ เนี่ย แรกรับมาสวยครับ ตีมาลูกนี้เหลือบล็อกคนเดียวนะครับฟาดิลา
ราตรีครับแล้วคราวนี้เข้ามือติชายกบอลกลับมาให้ได้ครับ ไทยก็ยังเหนียวอยู่แล้วปุ๊บลูกนี้แม่ตีมันผลนิดๆนะครับ Ajcharaporn แต่ว่าวางตำแหน่งลูกได้ยอดเยี่ยมมากครับ
ครับ จังหวะที่พิมพิชยาต่อบอลมาให้เนี่ยแหม จังหวะถอยอาจจะไม่ค่อยมีนะครับ Ajcharaporn แต่ทำได้ครับอินโดนีเซียขอเวลานอกครับ นี่ครับ
15-8 เสิร์ฟพลิกเน็ตไปราตรีรับได้พิชาจะให้เล่นบอลสั้นก็ต้องติดบล็อกของไทยครับต้องแก้ไขข้ามมาเน้นเลยครับณัฐพรให้กับพรพันธ์และจังหวะหยอดเป็น Ajcharaporn คงยศครับโอ้โหหลอกหลายชั้นเหลือเกินครับ
โอ้เนียนมากครับจังหวะนี้แล้วก็เป็น
เสิร์ฟดีแต่ว่าปีนุชเองรับดีครับแล้วก็พรพันธ์ครับ
ครับ
มาเซตมาให้กับ Ajcharaporn ได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ
นี่ ทำแรกมาสวยครับ เซตหลอกมาลูกนี้เป็นทับเอ็กครับวนเข้ามาตีพิชยาเสิร์ฟ
ดิยูคูรับมาครับโอ้โหเข้าบล็อกพอดีฮะ
ครับ
จังหวะขึ้นไปตีบอลของฮานี่โดนกดจมเลยครับ
บอล ลูกนี้ต่อบอลมาเนี่ยเข้ามาอยู่ในมือของ Ajcharaporn เลยครับ ดูครับจังหวะ ที่ยกมาลูกนี้ครับ เจอบล็อกเต็มๆครับ